กฎหมายจราจรใหม่เรื่องการรัดเข็มขัดนิรภัย เริ่มใช้ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดีทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เรามาทำความเข้าใจให้ชัดเจนในเรื่องของการคาดเข็มขัดนิรภัยนะครับ ซึ่งกฎหมายจราจรฉบับใหม่มีผลบังคับใช้ตั้งแต่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป เรื่องของการรัดเข็มขัดนิรนิรภัยเนี่ยนะครับสำหรับรถที่ติดตั้งเข็มขัดนิรภัยได้ เช่น ยกตัวอย่างเช่น รถยนต์นั่งส่วนบุคคล รถตู้ ผู้ขับขี่และผู้โดยสารต้องรัดเข็มขัดนิรภัยทุกที่นั่ง นะครับ เน้นย้ำเลยนะครับ ถ้าเป็นรถยนต์นั่งส่วนบุคคล รถตู้ ผู้ขับขี่และผู้โดยสารต้องรัดเข็มขัดนิรภัยทุกที่นั่งนะครับ ทีนี้ในประเด็นของรถกระบะ รถกระบะเนี่ยผู้ขับขี่และผู้โดยสารต้องรัดเข็มขัดนิรภัยในที่นั่งตอนหน้า นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าในที่นั่งตอนหน้าต้องรัดเข็มขัดนิรภัยทุกคน ส่วนรถกระบะสองตอนสี่ประตูนะครับ ผู้โดยสารตอนหลังก็ต้องรัดเข็มขัดนิรภัยด้วย เฉพาะรถสี่ประตู ต่อมาถ้าเป็นรถกระบะแคปหรือท้ายกระบะ ผู้ที่นั่งบริเวณแคปหรือท้ายกระบะโดย ได้นะครับนั่งได้โดยไม่ต้องรัดเข็มขัดนิรภัย แต่ว่าต้องนั่งไม่เกินจำนวนที่กำหนด ซึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาจะออกประกาศกำหนดจำนวนคนโดยสาร และลักษณะการโดยสารที่ปลอดภัยให้ประชาชนทราบต่อไป ภายในวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ เพราะฉะนั้นรถกระบะแคปเนี่ยชัดเจนนะครับ ตรงแคปเนี่ยไม่ต้องรัดเข็มขัดนิรภัย แต่ต้องนั่งไม่เกินจำนวนที่กำหนดนะครับ ถ้าฝ่าฝืน ไม่รัดเข็มขัดนิรภัยตามที่กำหนดเนี่ยก็มีโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาท ซึ่งก็เป็นไปตามประมวลพระราชบัญญัติจราจรทางบก ฉบับที่ สิบสาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ